ตื่นเต้น บอกก่อนออกตัวตรงนี้เลย
<laughs>
ทั้งทีมงานทั้งทุกๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของวง 3G มาก่อน
โอ้ยขอบคุณนะคะ
เพราะว่าผมเนี่ยติดตามมาตั้งแต่เด็กเลย
มันยุคนั้นนะยุคนั้นนักร้องมันไม่ค่อยเยอะนะ
ยุคเรา อืมฮึอืมฮึ
นักร้องมันยังแบบว่ามีไม่เยอะแล้วก็เวลาใครจะออกมาทีนึงมันก็จะแบบว่ามันจะมีตั้ง10เพลงน่ะ
อ่าใช่ใช่เป็นอัลบั้ม
มันจะเป็นอัลบั้มใช่แล้วก็ทุกอย่างมันจะยากหมดแล้วก็เนี่ยจะไปทัวร์เนี่ยต้องไปต่างจังหวัดต้องไปขึ้นคือมันไม่ได้มีออ่นไลน์อะไรแบบนี้นะ
อืม ใช งั้นถามเลยถามพี่มดเลยว่าแบบการที่เรากลับมาโปรโมตตัวเองหรือว่ากลับมาออกซิงเกิลอีกครั้งแล้วมาในบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างที่ไม่ได้เจอนานมาก
รู้สึกคิดถึงนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็หายไปจากตรงนี้เลยหายไปนี่ไปทำงานไปทำอะไรส่วนตัวแล้วก็ไปค้นหาตัวเองด้วย
อืม อืม อืม
ก็พอได้กลับมาก็ดีใจค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นรักอยู่แล้วชอบอยู่แล้วไอ้วงจรตรงวงการตรงเนี้ย
อืมแล้วกลับมารอบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงรอผลงานเพลงของพี่มดอยู่แหละแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะคุยก่อนที่เราจะกลับมาที่ผลงานเพลงตอนนี้คุณมดเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างเห็นบอกว่าทำหลายอย่างค้นหาตัวเองลองยกตัวอย่างหน่อย
อ่า ก็จริงๆนะคือแบบว่าใครจะว่าโฮสติสมันไม่ได้ติสหรอกแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเราอยากไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากที่เราเคยทำเพราะว่าตอนอยู่ในวงการมันเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เร็วมากที่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้เล่นละครเวที
อ่าฮะ อืม ครับ อืมหือ อ่าใช่ใช่ผมเห็นอยู่
มีละครแล้วก็ออกอัลบั้มเนี่ยนอกเหนือจาก 3G มันรวมเยอะมากนะ
ครับ
มีเชียร์หนึ่งเชียร์สอง Cover Girl หนึ่ง Cover Girl สอง
อ่าใช่เขาก็เกิดด้วย
Rocky Road Pop Angel Pop Angel
มันเยอะ แยะ มันเยอะแยะไปหมดเลย
มาเยอะหมดจนแบบว่า
อ่าฮะ
เฮ้ยเราสนุกกับมันนะแต่ว่า มันมีอยู่ช่วงนึงที่เรามาแบบอยู่กับตัวเองกับความเงียบแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราอยากไปทำอะไรอย่างอื่นอะ
อืม
อยากรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาไม่เป็นสิ่งที่รักนะมันเป็นสิ่งที่รักแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเด็กอะช่วงเด็กอยากค้นหาตัวเองเพิ่มอะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
เราก็เลยออกไปเสร็จแล้วออกไปเราก็แบบว่าไปเป็นอะไรหลายอย่างมากนะเคยไปเป็นดีเจด้วยดีเจเปิดแผ่นตามผับอะ
อืม ครับ อ่าอ่าอ๋อโอเคตามผับอะไรพวกนี้อืมอ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ได้เปิดร้านดังๆในกรุงเทพแล้วร้านรู้ซิตี้สิงคโปร์
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหไม่ธรรมดา
ไปเป็นดีเจ ไปเป็นดีเจมาแล้วแล้วพอไปเป็นปั๊บ
ครับ
ไม่ใช่
เออ
ยังไม่ใช่แต่ในระหว่างที่บอกว่ายังไม่ใช่แต่งเพลงตลอดนะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็แต่งเพลง
ก็ไม่ทิ้งเรื่องเพลง
ก็แต่งเนี่ยแต่งเองฟังเองจนมันมีแบบว่าเหตุการณ์ที่มันมาสะกิดอะทำให้รู้สึกว่าเนี่ย
อืม อืม
ให้ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือเหตุการณ์ที่ว่า
อ่าฮะ
ดูรายการ The Rapper นั่นนี่นี่นั่นดูแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบว่าปลุกไฟให้ฉันเอ้ยเด็กพวกนี้ทำไมเก่งจังเฮ้ยทำไมเขากล้าเขาก็ไม่ได้แบบว่ามีอุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรสื่อเครื่องมือสื่อสารอะไรแต่เขาก็กล้าลงอ่ะมันเลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จากพี่เจเจตลินด้วยแบบว่า
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ฟังเพลงมดคือมดบังเอิญมีครั้งหนึ่งคุยโทรศัพท์การเรื่องงานมดก็เลยแบบว่าส่งเพลงไปให้พี่เขาคอมเมนต์แค่นั้นเองว่า
อืม
เนี่ยพี่คอมเมนต์ให้หน่อยดีเนี่ยเพลงมันดีไหมพอไปออกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่เขาซื้อเพลงนั้นไปเลย
เอาจริงเหรอ ก็คือทำเองกะว่าเฮ้ยเอ้ยทำเก็บไว้เผื่อจะเอามาร้องอะไรอย่างงี้
เขา เราเคยถามเขาแค่เอง ถามเขาเองบอกมดพี่สนใจว่ะ
พี่ซื้อเลยแล้วกัน
พี่ขอซื้อไปให้ศิลปินอันนี้ก็รีบจริงเหรอพี่ขายเลยค่ะรีบขายเลยจ้ะเขาก็ซื้อไปให้น้องสมายร้องเพลงออกซิเจนน่ะ
เออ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  อืม เออฮะ อ๋อโอเคโอเคเคยฟังอยู่เคยฟังอยู่
นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเพลงเราขายได้หรอ
ครับ
มันเข้าใจปะเพลงเราขายได้เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่เราแต่งเล่นๆไว้อะมันจะไปขายได้มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เฮ้ยงั้นเราทำของตัวเองออกมาบ้างดีกว่า
อืม อืม อ่าฮะ เออ
หลังจากนี้จะทยอยเพลงตัวเองออกมาให้ฟังเรื่อย
ก็คือจะมีเรื่อยๆอันนี้แค่เป็นน้ำจิ้ม
ๆแล้วก็จะเอาเพลงที่แต่งไว้ออกมาให้ฟังกัน
มีประมาณกี่เพลงครับมด
มันเยอะมากเยอะมากกว่า
เยอะมากเหรอหลักสิบถึงไห่ม
ที จำแบบจำชื่อเพลงได้จริงๆก็เกิน20 ที่จำชื่อเพลงได้นะ
อ่าฮะ เกิน 20เหรอ นอกนั้นจำไม่ได้ด้วย
นอกนั้นจำชื่อเพลงไม่ได้ไม่รู้
โอ้แปลว่ามี20บวกบวก
เออ
เออถือว่าเยอะมากเดี๋ยวยังไงใครเป็นแฟนคลับมด 3G เนี่ยคุณจะได้ฟังแบบเต็มอิ่มแน่นอน
ค่ะ ใช่
ในเพลงเพลงนี้อ่ะเรามาคุยเรื่องเพลงเราคุยเรื่องแรงบันดาลใจมาเรียบร้อยว่าทำไมคุณมดถึงกลับมาออกซิงเกิลมาเป็นนักร้องอีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยเรื่องเพลงเพลงแรกเห็นบอกว่าแต่งไว้เยอะมาก20เพลงบวกๆทำไมเราเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการกลับมา
ใช่ ค่ะ โอ้ เพลงนี้มันเป็น ช่วงยุคสมัยที่มันพร้อมกับช่วงนี้ด้วยหนึ่งตัวดนตรี
อืม อืม
สองสไตล์มันจะมีทั้ง
ครับ
R&B ด้วยแล้วมีแรปด้วย
อืม อืม
ที่แบบว่าค่อนข้างจะเนื้อหาที่มันตรงไปตรงมาก็คือโมดเป็นคำพูดแบบไม่ได้มาอ้อมค้อมมากอ่ะ
อืมอืม ครับผมตรงตรงอืม
มันก็เลยคิดว่าตรงๆมันก็เลยคิดว่ายุคนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะสมที่สุดเลยเพราะว่าสมัยก่อนนี่แบบว่า ด้วยความที่ตอนนี้ YouTube เด็กๆทุกคนเขาลงอะไรกันเยอะมากอ่ะ
ครับผม
มันก็เลยค่อนข้างจะเปิดกว้างทางที่แบบว่าทางความคิดอ่ะ
อืม อืม
ว่ามันไม่ต้องมานั่งปิดแบบว่าอีกต่อไปนอกเหนืออาจจะอยากแบบว่าถ้าเป็นมีรายการอาจจะต้องเซ็นเซอร์บ้างแต่ว่าถ้าให้เลือกดูใน
อ่า ครับ
YouTube เนี่ยมันฟรีมากในการที่เราจะแสดง
จะพูดอะไรก็สามารถพูดได้ใช้คำอะไรก็สามารถใช้ได้อืม
ใช่ ใช่มันก็เลยแบบความรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะเหมาะที่สุดนะอันนี้
อืมอืมก็เท่ากับว่าเป็นเพลงแรกมีชื่อว่า Fake Love
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามาจาก based on true story ของคุณมดเองโดยตรงเลย
<laughs> ก็ช่วงที่มันผ่านมา ก็เจอหลายแบบ
หลายอย่าง
เจอหลายคนนะ
อ่า <laughs> ก็ถือว่าผจญเพลิงมาเยอะพอสมควรเออเออ
ทั้งเข้ามาแล้วก็ มันตอนแน่นอนค่ะมันแบบทั้งเจอเข้ามาแล้วออกไปแล้วมันก็จะมีแบบว่าอะไรประมาณแบบเหมือนในเพลงเนี่ยโผล่เข้ามาในชีวิตด้วยทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อน
อ่า อืม อืม ครับผม
ก็เอาเรื่องราวของเพื่อนด้วยมารวมกับของเราเลยกลายเป็นเพลงนี้ที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบว่ามดอยากสื่อออกไปให้ผู้หญิงอ่ะไม่ได้แบบว่าฟังเป็น
อืม
feel เศร้าแล้ว hurt ขนาดนั้นอ่ะเป็น feel เศร้าแบบว่า
ครับอืม
ด่ามัน
เออไหนไหนเศร้าแล้วทำไมเราต้องจมทุกข์ด้วยเราก็ต้องด่ามันสิเอาคืนมันอะไรประมาณนี้อืมอืม
ใช่ ใช่เอาแบบว่าแบบ ก็คือในเพลงอะถ้าฟังอะไรดีมันก็จะมีท่อนที่ประมาณว่าแบบอย่าไปถือสาคนพวกนี้เลยนะเพราะว่าเขายังเด็กยังไม่รู้จักโตยังรักไม่เป็นอะไรเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องมาเสียใจหรอก
อ่าฮะ ครับผม อืม อ่า อย่าหาว่าพี่สอน
อย่าพี่สอนเราก็เลิศๆออกมาเอออะไรอย่างนี้
เออแต่ว่าผมชอบนะเพราะว่าการกลับมาผมได้ดู MV มีโอกาสได้ดูหุยกลับมารอบนี้ไม่ใช่เป็นมด 3G ที่หลายคนติดภาพเก่าคือภาพเก่าร้องเพลงห่วงแบบซึ้งๆเศร้าๆไม่มีแล้วไม่มี
ใช่ ใช่ คืออันนี้เราคิดพอเรามีโอกาสได้ทำเองมันเลยมาทั้งเป็นตัวเองนะคะ
เออเป็นตัวเองแบบเต็ม
พอเป็นตัวเองก็เลย ไม่มี อิสระทางความคิดอะ
อืม
ขนาดแต่งตัว costume นี่คือมดทำเองหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เพลงนี้ทำ costume เองหมดเลย MV ไม่มีใครทำให้หมดเลย
และ กำกับเอง
มีเพื่อนกำกับให้แต่ว่าเป็นคนคิด
เออถ่ายเองด้วยไหมครับผม
ไม่ถ่ายเองแต่ว่าคิดพล็อตทุกอย่างแล้วก็
<laughs> อ๋อโอเค
ก็คือมันแบบว่ามันเป็นตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกอย่างมันก็เลย
อืมอืม
ออกมาอย่างที่เห็นอะ
อันเนี้ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นซิงเกิลแบบมด 3G แบบจริงๆจังๆเลย
จริงๆจังๆเลย
อันนี้คือมด 3G ทั้งหมดเลย
ใช่แต่ว่ามันมดไม่ได้จะยึดว่าเป็นแบบนี้ตลอดไปนะ
อืม อืมอืม
คือมดเป็นคนที่วาไรตี้มาก
อืม
เป็นคนที่แต่งเพลงรู้ไหมว่าที่แต่งไว้แบบว่า ถ้าใครไม่รู้คืออาจจะงงมีหลายแนวมากมีแบบว่าอินดี้ก็มีนะจ๊ะ
อืม ครับ แล้วจริงๆ เมื่อก่อนเราฟังพี่มดร้องเพลงจะเป็นแบบป๊อปเป็นป๊อปแล้วก็เพลงอย่างตอนนี้เนี่ยจะเป็น R&B ใช่ไหมมันจะเป็น R&B เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเพลงที่สองจะมีซิงเกิลออกเดือนหน้าแล้วอันนี้จะเป็นได้ฟังร้องกันจริงๆเลยมาแต่งเองทั้งหมดเหมือนกัน
อ้าว อ๋อเหรอ
สไตล์มันจะออกแบบย้อนยุคย้อนยุคนิดนึง
ครับอืมประมาณย้อนยุคประมาณไหนประมาณรุ่นเราไหม90 2000
อ่า ดนตรีหมายช่วงดนตรีมันจะย้อนยุคไปในช่วงแบบว่าอาจจะเป็นแบบทัทยังก็บอกว่าตัวฉันอาจจะอะไรอย่างนั้น
อ่าอ่าโอเคโอเค 90เลย90 อ่าอ่าอ่า
แล้วฉันก็ใส่ตัวแต่งตัวเหมือนสไตล์นั้นเลยจ้ะเป็นโบราณแบบคนกินตัวใหญ่เหมือนทัทยังอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืมอ่าฮะอ่าฮะเสื้อตัวเล็กๆโชว์เอวนิดนึงเกงใหญ่ๆอ่าอ่าอ่า
ย้อนยุค MV ก็จะถ้ามี MV ก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นด้วยก็จะได้แบบว่าได้ดูกันอีก
ครับผม เฮ้ยดีอ่ะ
แล้วก็เป็น R&B สมัยก่อนใครฟังใช่ไหม R&B สมัยเก่ามันก็จะแบบว่า
อืมอืม
มันก็ไม่ใช่แบบโบราณมันเป็น R&B แต่ว่าดนตรีจะเป็นแบบแนวนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืมโอ้ยน่าสนใจน่าสนใจยังมีอีกหลายอย่างที่เราอาจจะเห็นแค่มุมมองเดียวในสมัยก่อนของมดทรีจีแต่ว่าณปัจจุบันนี้ที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้มันจะมีอีกหลายมุมมองเลย
ใช่ หลายแบบ
หลายแบบมากๆและก็ไม่ใช่แบบนี้อย่างเดียวด้วยจะมีอีกเยอะแยะมากมายยังไงก็รอติดตามถ้าติดตามอยากจะให้ติดตามได้ช่องทางไหนครับ
ใช่ ใช่ มด 3G นะคะก็ MOD แล้วก็3แล้วก็
อืม
G เลยก็คือเข้าไปได้ทาง
อืม
YouTube Instagram TikTok แล้วก็
อืม ครับอุ้ยมี TikTok ด้วยเหรอโอ้
Facebook ก็เพิ่งเริ่มทุกอย่างเพิ่งเริ่มหมดเลยนะจ๊ะเพิ่งเริ่มตามแบบเด็กๆรุ่นใหม่เขาบ้างก็เข้าไป
โอเค <laughs> ครับผม อืมอืมอืม
search มด 3G ก็จะขึ้นเลย
ครับผม
ก็สามารถไปดูผลงานทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ของมดได้นะคะมีทั้ง
ครับ
cover ด้วย
อืม
แบบเพลงไหนดังๆก็เริ่มมาทำแล้วตอนนี้เป็นช่วงแบบว่าเริ่มต้นทำสิ่งที่รักแบบว่าสตาร์ทออกมาให้ทุกคนดูใหม่แต่ว่าจริงๆทำมานานแล้วแต่ว่า
ครับ อืม
เพิ่งเริ่ม
เพิ่งปล่อยออกมา
เพิ่งปล่อยเพิ่งเริ่มทำช่องของตัวเองยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมอืม อืม เย้เคยคิดจะเปลี่ยนชื่อเป็นมด 5G อย่างนี้ไหม
จริงๆอ่ะ จริงๆจริงๆอะเคยแบบว่า
<laughs> เพราะเดี๋ยวนี้มัน 5G แล้วไง อ่าฮะ
จะใช้ชื่อปกติเราใช้จริงๆอะมดกันกมลชื่อจริงแต่สุดท้ายแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าแฟนเก่าๆก็อยากรักษาแฟนเก่าๆไว้ด้วยเพราะแฟนคลับเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบว่ารู้จักชื่อมดจากชื่อเนี้ย
อ่าครับ อืมอืม อืมใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่เอ่ยชื่อเนี้ยแฟนคลับเก่าๆอาจจะไม่รู้
ถ้าบอกว่ามดกันกมลใครอ่ะนึกไม่ออกอะไรประมาณนี้
ถูกแต่ถ้าเขาเคยติดตามเราเขาจะเอ้ยอ๋อมดเหรออาจจะฟังเราเนาะปะ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็มีสองชื่อนะจ๊ะชื่อเก่าชื่อมด
ครับ
3G นะชื่อใหม่มดกันกมลนะคะ
เออ แล้วแต่ติดตามชื่อไหนก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะแต่ขอให้เข้ามาดูเยอะๆนะคะ
เออ เปิดใจดูนี่ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ทีมงานเดี๋ยวเปิด MV เปิด MV ให้ดูหน่อยเพราะว่าผมชอบ MV โดยส่วนตัวเห็นมันมีความแบบมีความใหม่มาก
คิดเองนะจ๊ะคิดเองทุกอย่าง
คือมีความใหม่มากทุกอย่างมันดูแซ่บเรียกว่าแม่ได้เลยมีความแม่อยู่ในเพลงมากๆเลยเล่า MV ให้ฟังหน่อยครับคุณมด
MV ก็คือว่าเราก็เนี่ยก็เป็นมี3คนนี่ก็คือเพื่อนหมดเลยนะเพื่อนในกลุ่ม
อืม ก็เอาคนใกล้ตัวไปใช้ประโยชน์
เอามาใช้งาน ใช่ก็คือทุกคนก็มีผู้ชายคนเดียวกันหมดเลย
อ๋อเหรอ
ผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงทั้งหมด3คนคือเรา3คน
อุ้ยตายละ
แล้วเราก็จับมันได้ไงคะ
และไม่ตอนแรกคือไม่มีใครรู้เลยสามคนนี้ไม่รู้
และเด็ดสุดคือตอนจบ
อืมอืมอืม
ก็คือผู้หญิง3คนก็เตะหน้าเลยจากเป็นฉากเตะแล้วก็ไป
โพะพะโพะพะ อ๋อ เออเออมันจะมีความแบบ fierce แม่แม่ผมชอบมาก
ใช่เฟซแบบ
อันนี้เนี่ยใช้เวลาวางแผนในการคิดทำงานหรือว่าวาง MV นี้พี่มดนานไหม
วางเราเป็นคนวางเองหมดเลยเราทำ reference ทำทุกอย่างไม่นานเราใช้เวลาวันเดียวในการลงวางทุกอย่างแล้วก็ให้เพื่อนดูเพื่อนเป็นโปรดิวเซอร์เพื่อนก็อะไรก็รู้ว่าจะต้องมีอะไรบ้างก็
นานไหมนานไหม อืม อ๋อเหรอ อืม อื
วันอีกประมาณ
ม
3-4 วันก็ เขาก็เริ่มแบบประชุมกันแล้วว่าจะถ่ายวันไหน
อืมครับผมอืม
ก็คือแป๊บเดียวเท่านั้นมันมาจากมดหมดแล้วมดก็ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น story ให้เพื่อนแล้วว่าเนี่ย
อ๋อเหรอมีวาด
ใช่
storyboard เรียบร้อยเอาส่งไปเลยก็ที่เหลือเธอแค่มา produce ให้ฉันนะพอ
ใช่แล้วก็แต่ว่าเพื่อนจะช่วยตรงที่ว่าเพื่อนช่วยเติมลงไปคือเติมเรื่องนักแสดงเข้าไปก็คือว่าเฮ้ยเพิ่มเรื่องราวไปให้แค่นั้นเองเพิ่มให้แบบว่ามีเรื่องราวว่าเป็นผู้ชายคนนึงมีผู้หญิง3คนแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือของเรื่องแสงหรือเรื่องอะไรเนี่ยจะเป็นมดทั้งหมด
ครับ อืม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  ครับผม อืม อ๋อแสงโอ้ยแสงเราก็เป็นคนคุมโทนเป็นคนออกแบบเองด้วย
คุณ โทนหมดเลยใช่ค่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยเพราะว่าการที่คุณมดเนี่ยไปแบบแวะไปวงการอื่นมาไปทำอย่างอื่นมามันกลายเป็นประสบการณ์เหมือนกันเนาะ
โอ้ มันเป็นประสบการณ์มากเลยว่าแบบว่า
เออทำให้เรากลับมาใช้แบบนี้ได้
คือแบบว่ามันทำให้เรารู้ว่าแบบบางครั้งโลกใบนี้มันมีคนเยอะมากมาย
อืม
มีคนที่เก่งกว่าเราด้วยนะที่เยอะมันมากจริงๆคือถ้าเราได้ออกไปดูโลกกว้างเราจะรู้เลยว่าเราควรจะแค่ไหน
อืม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  ครับ
เราจะต้องศึกษาอะไรเพิ่มไม่แค่ไหนเพราะว่าถ้ามดจะอยู่ในบ้านคนเดียวมดคิดว่ามดเก่งแล้วมดเก่งแล้วมันไม่ได้อะคุณต้องดูออกไปโลกข้างนอกด้วยจะได้รู้เลยว่าเราจะต้องพยายามอีกมากแค่ไหนอ่ะ
อ่าฮะอืม อืม อ่าฮะ เออเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกมัน 5G แล้วโลกมันก็ไปไกลกว่าเดิมมากๆเนาะ
มันไปไกลค่ะแบบว่าคุณจะต้องเปิดใจเปิดรับแล้วก็ดูแล้วมดนี่คือแบบว่าไอดอลของมดเนี่ยคือส่วนมากเป็นเด็กใหม่ๆหมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับยกตัวอย่างได้ไหมฮะอย่างเช่นคนที่เราชอบในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแรปเปอร์ก็ได้หรือจะเป็นนักร้องก็ได้
แล้วมันจะ ถ้า ก็จะมีสองถ้าไม่ใช่แรปถ้าเป็นแรปเปอร์นี่ก็คือ อุ้ยเยอะอะหลายคนอะเอ่ยชื่อไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะชอบน้องมิลลีไหมมิลลี
เพราะมารินี่ชอบอยู่แล้วเพราะว่าน้องเขาเป็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่จริงๆอะที่แบบว่า
อื ม อ่าเออเก่งด้วย
เกิดมาปั๊บก็มาฟังแบบว่า เบียนเซ่เลยอะฉัน
เออ
เกิดมาปั๊บฉันยังไม่เจอเบียนเซ่นะคือน้องเขาเกิดมาปั๊บเขาเจอยุคใหม่มันการร้องของเขามันทันสมัยไปหมดเลยอะ
เออ <laughs> ใช่ครับผม
มันเลยแบบว่าเฮ้ยเด็กยุคนี้เก่งแล้วก็ยังจะมีเด็กอีกหลายๆคนที่แบบเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มดบอกเป็นเพชรในตมมันเยอะมากนะ
อืม อืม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  ครับผมเออ
ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย เราก็อย่าเก็บของของเราไว้ดีกว่าของเราต้องปล่อยแต่มันไม่ได้คาดหวังไงอย่างแรกคือคุณต้องรักก่อนอะ
เออเรามีเราก็ต้องปล่อยบ้างโชว์บ้าง อืม อืม
ถ้าทำด้วยความรักก่อนอะ
อันนี้สำคัญถูกต้องอืม
ถ้าทำด้วยความรักไม่คาดหวังอะวันหนึ่งมันใช่มันก็จะใช่เองแต่ถ้าไปคาดหวังอะมดอัดเพลงเดียวมันอาจจะไม่เอาอีกแล้วก็ได้เพราะว่าท้องอะคนเราทำเพลงเดียวเฮ้ยเพลงเดียวไม่มีคนดูเลยท้อไปแล้ว
ครับ อืม เออ อืม
แต่ถ้าคุณทำด้วยใจที่ความรักอะ มันจะแบบว่าไม่เป็นไรอ่ะคนดูไม่ดูก็ได้แต่ได้ทำแล้วมัน happy อ่ะ
สุดยอด
เออ
อันนี้ผมว่ามันเป็นความคิดของคนรุ่นเราด้วยนะ คนรุ่นเราอ่ะเวลาจะทำอะไรคุณจะเริ่มจากความรักก่อน
ใช่
และต้องอดทนกับมัน
ค่ะ
เพราะว่าการทำครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้ผลที่ดีเสมอไป แต่กับเด็กรุ่นใหม่อันนี้เหมือนเป็นการที่คุณมดสอนเด็กรุ่นใหม่ด้วยเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่นะณปัจจุบันความอดทนเขาจะค่อนข้างต่ำอืมอืมอืม
ใช่ เด็ก ไม่แต่เด็กรุ่นใหม่สอนมดนะจริงๆแล้วอ่ะ เด็กรุ่นใหม่สอนมดแล้วก็มีหลายคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เขาดังนะปัจจุบันน่ะ
อืม
จะกลับไปย้อนดูของเขาดิ
อืม
เขาไม่ได้เพิ่งมาทำเพลงเดียวนะเขาทำมา20-30เพลง
เออเออ อืม
ทำมาประมาณ3 ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ย3 ปีที่แล้วก็ยังไม่เลิกเหรอวะเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วปัจจุบันนี้ดังแล้วอ่ะก็คือแบบว่ามันว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะทำให้มดรู้สึกว่า
ใช่
ไม่ท้อนะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าจะต้องเป็นคนรุ่นเก่ามาให้กำลังใจมดรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่เป็นแรงบันดาลใจมากกว่า
ครับผมอืม โอ้สุดยอดสุดมาก บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามองแต่ยอดเขาเห็นความสำเร็จแล้วแต่ว่าคุณไม่ได้มองว่าข้างหลังเนี่ยเขาโอ้โหปีนอะไรมาบ้างเนาะ
หลายคนที่มดดู หลายคนที่มดดูแล้วแบบย้อนกลับไปดูอย่างเช่นนักร้องแรปเปอร์คนหนึ่งที่มดดูก็จะมี
อืม
ชื่ออะไรนะออร์แกนิกอะไรนี่แหละ
อ๋อออร์แกนิกออร์แกนิกอืม
ออร์แกนิกมดชอบเพลงเขามาก
อืม
แล้วกลับไปติดตามเขาไปดูช่องเขาเฮ้ยเขาไม่ได้มาดังเขาเพิ่งมาดังอันเนี้ยแต่ว่า
ครับผม อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้เขาทำมาเยอะนะ
มีผลงานเต็มไปหมดเลยใน channel ของเขา
ก็ใช่ไงก็คือก็ทำให้รู้ว่า
อืม
เขาไม่หยุดไง
ครับผม
พอเขาไม่หยุดอ่ะมันก็เลยมีวันที่เขาได้สำเร็จอ่ะทุกคนยังโอมนี่คือแบบว่าก็ก่อนหน้านี้
อืมอืม อืม
ก็ทำมาลงใต้ดินลง
เออเป็น
คือเขาไม่ได้ดังมาก่อนอ่ะ
อย่างโอมนี่ผมไปอ่านประวัตินี่เป็นเด็กแจกใบปลิวเอาเงินมาทำงานตัดตรงตัดต่อนะเออ
ใช่ โอ้แล้วกลับไปย้อนดูได้เลยนะ 4-5 ปีที่แล้วเขาก็ทำคลิปลงเองอ่ะซึ่งแบบว่าเสื้อผ้าอะไรก็ยังไม่มีแบบว่าแต่งตัวธรรมดาคลิปธรรมดาแต่ว่าไม่หยุดไง
อืม อ่า ฮะ อืม อืม
จนแบบว่ามันมีวันเนี้ยเนี่ยมันได้แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอ่ะพวกเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้หมด
ครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณอย่าหยุดกันนะฮะเดินหน้ากันต่อไปนะอ่ะเดี๋ยวอยากจะให้คุณมดฝากอะไรถึงชาวพัทยาชาวชลบุรี
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่ฟังออนไลน์กันอยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เกี่ยวกับซิงเกิลล่าสุดหรือว่ากำลังจะได้เห็นตัวตนอีกมุมหนึ่งของมด
ก็
3G ต่อไปนี้ครับ
อยากจะฝากว่าสำหรับเพลง Fake Love ก่อนแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะที่แบบว่าอาจจะเสียใจเศร้าอยู่เนี่ยลองฟังเพลงนี้นะเพลงนี้ฟังแล้วมดมีความรู้สึกว่าฟังแล้วน่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบว่า
อ่าฮะ ครับ อืม อืม
ฮึกเหิมมาเป็นผู้หญิงรู้สึกว่าเป็นคุณแม่ขึ้นมาอย่าไปแคร์จะสะบัดบ๊อบใส่ไป
อืม มีแรงเป็นคุณแม่เฟีย ผัดบ๊อบอืม
fierce มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเกิดอยากรู้สึกอย่างนั้นให้ฟังเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็อยากจะฝากผลงาน เพลงหลังจากนี้ด้วยนะคะก็คือให้ติดตามที่มด
อืม
3G นะคะพิมพ์อันนี้นะคะทุกช่องทาง
ครับ
Facebook TikTok YouTube แล้วก็ Instagram คือเป็นชื่อนี้เลยถ้าอยากจะดูผลงานเพลง
อืม
cover ด้วยก็จะมีในนั้นด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค มีทุกอย่างที่คุณอยากจะติดตามมด 3G ผ่านทุกช่องทาง
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะคะที่แบบว่าอาจจะเป็นสายเดียวกันเป็นโลกเดียวกันชอบทำเพลงทำดนตรีก็แบบ
นะครับฝากไปด้วยเนาะอืม อ่าฮะ
ขอให้สู้ๆทำลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
เออสักวันหนึ่งมันจะบังเกิดผลเอง
สักวันหนึ่งที่อาจจะกดไลค์ก็ได้จ้ะ
เออ เออโอเคโอเควันนี้น่าจะเป็นนอกจากจะได้เรื่องของเพลงแล้วคุณยังได้เรื่องของข้อคิดการใช้ชีวิตด้วยวันนี้ขอบคุณมด 3G มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมทิ้งท้ายให้ฟังซิงเกิลนี้แบบเต็มๆนะฮะชาวพัทยาชาวชลบุรีที่รอการกลับมาของเธอผมว่าคุณน่าจะประทับใจแล้วก็เห็นอีกมุมหนึ่งของมด 3G ด้วยเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งมด
ค่ะ
3G ก่อนแล้วกันนะครับไปฟังเพลงกันในแชทอัปเดตของเราขอบคุณ The Wish Clinic ด้วยนะครับนี่คือเพลงที่มีชื่อว่า Fake Love ครับ
Chat Update โดย The Wish Clinic หมออ้อ คลินิกเฉพาะทางด้านผิวหนังและเลเซอร์